สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck รูนทะเลนะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกมีเป็นอุลาราครับ และมีคู่นี้ คู่นี้เก่งมากๆครับ เป็นปลาไหลนะ คู่กับแอตแลนติสครับ แล้วก็มีเป็นโมเวทด้วย แต่ว่าโมเวทไม่ต้องได้ใช้นะครับ เพราะว่าเรามีปลาไหลบนมือละ แล้วก็มีเวท runick ครับ ใบเดียวนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนโมเวทไปเวท runick ไปอ่ะ น่าจะกำลังเก่งได้ที่เลย แต่ไม่เป็นไรครับ มีเท่านี้ก็ได้เท่านี้นะ เหมือนเดิมครับ ขั้นแรกครับ ใช้ค้อนนะ หลอกไปก่อนครับ ต่อให้เราไม่มีเวท runick เอาไว้ใช้ field ก็ช่างมันครับ เพราะเราเอามาหลอกอยู่แล้ว ค้อนครับ สเปรย์ฮุกกิน แล้วก็เอฟเฟกต์ฮุกกินครับ ทิ้งมือ ทิ้งเป็นโมเวทนะครับ เพราะว่าต่อถ้าเกิดสมมติว่าโดนเนเกะขึ้นมาเงี้ย เราไม่ได้ field ใช่ แล้วเราเสียโมเวทไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เรามีคู่นี้เล่นได้เลยเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็ search ครับ ไม่โดนอะไรครับ search field ขึ้นมา แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีเวท runick ใบอื่นครับ เราก็เก็บ field ถือไว้ก่อนปลอดภัยนะ เพราะเกิดปักมั่วๆซั่วๆไปครับ โดนแบบคอมิกไซโคนจิ้มหายไปจะลำบาก เพราะงั้นเราก็เล่นแค่แอตแลนติสครับ แล้วก็ summon เลย เพราะว่าปลาไหลจะเป็นสี่ดาวนะ ด้วยผลของแอตแลนติสไม่ต้อง tribute ฮูกินด้วย เก็บฮูกินไว้เล่น แล้วก็กด text ครับ search ตรงนี้มีทะเลอยู่แล้วครับ search เป็นซีสเตลนะ เพื่อ control board set เลย จั่วครับ เมนหนึ่ง ตรงนี้เหม่อไปนิดนึงนะครับ ลืมเปิดครับ จริงๆต้องเปิดตอน draw phase นะ เพื่อความแบบการันตีให้มันชัวร์กว่านิดนึง ตรงนี้เขาใช้เป็นกาบตีนจั่วครับ ไม่ชัวร์เป็น deck อะไรนะ เพราะ deck ที่ใส่กาบตีนจั่วครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเซนโตคีใช่ปะล่ะ แต่ด้วยจากที่ดู sleeve แบบไม่น่าใช่เซนโตคีหรอก ตรงนี้กาบตีนจั่วครับ มีอุลาราครับ แค่ใบเดียวเก็บไว้ก่อนก็ได้ ยังไม่ไม่น่าเดือดร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าเรา chain ซีเตลครับ เปิดไว้ก่อนเลย ตรงนี้ฝ่ายใช้เป็นใบจิ้มครับ เป็น runick เหมือนกันนะ runick เจอ runick ครับ ก็เรามี field อยู่แล้วยังไงเราก็ได้เปรียบ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเรียกว่าเป็นฮูกินออกมาเงี้ยเขาก็จะไปต่อไม่ได้ละ ถ้าเกิดแบบเป็น runick ผสมนะ ตรงนี้ก็โดนจิ้มครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โชคดีนะ ที่ว่าเรามีแอตแลนติสใช่ปะล่ะ เราเลยไม่ต้อง tribute ฮูกินทิ้งไป ทำให้เราใช้ฮูกินครับ รีมูฟการทำลายได้ เฮ้ยเขา chain ต่อครับ เป็น runick ทิปครับ เป็นเวท search นะ อาจจะ search field หรืออะไรก็ตาม ตรงนี้เรามีอุระละที่เราเก็บไว้เมื่อตะกี้ใช่ปะล่ะ แล้วก็โยนตรงนี้แหละ เพราะว่าโจใบเดียวครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันคืออะไรใช่ปะล่ะ เราไว้ใน gauge ใบที่มัน search แน่ๆที่เขาเลือกได้ มันจะคุ้มค่ามากกว่า ใน gauge เลย ทีนี้เราก็สบายแล้วครับ เขาจะเสียไปสามใบโดยที่เขาไม่ได้อะไรคืนกลับมาเลยนะ โดนจิ้มครับ เอฟเฟกต์ฮูกิน รีมูฟการทำลายได้ แล้วก็จุดหนึ่งครับ เฮ้ยปากเป็นคาชาครับเป็น runick ผสมคาชานะค่อนข้างแปลกประหลาดครับไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะคาชามันน่าจะเก่งตรงมันได้ตีออกหรือเปล่าแล้วแบบรู runick มันไม่ให้ตีอ่ะน่าจะเก่งน้อยลงนิดนึงนะไม่แน่ใจครับว่าได้ประมาณไหนนะอาจจะแบบรีมูฟการ์ดอย่างเดียวเลยก็ได้ตรงนี้เซตสามเลยครับอ่าเซตสองแล้วก็เปิดคาชา burst หนึ่งคาชา burst เนี่ยจะน่ารำคาญนะเพราะเขาสามารถเอามอนกลับมาได้เรื่อยๆใช่ป่ะเป็นกำแพงมนุษย์แต่ว่า deck เราจะสู้ได้ตรงที่ว่ากำแพงมนุษย์มีเยอะแค่ไหนก็ตามครับถ้าเกิดเรามีปลาวาฬอ่ะเราจะตีข้ามไปได้เลยครับตีหัวฝั่งข้ามได้เลยเพราะงั้นเราแค่หาปลาวาฬขึ้นมือให้ได้ก็จะสู้ง่ายๆนะจัวครับตรงนี้ครับด้วยความที่เขาเป็นคาชาใช่ป่ะเราจะแพ้เฟนเลียด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกครับไอซีสเตลอ่ะมันจะการทำลายครับแต่ว่าเฟนเลียมันเป็นรีมูฟการ์ดหงายถ้าโดนรีมูฟคือจบเลยครับเพราะงั้นเราต้องแบบถือพวกเวท runick ครับที่สามารถหยุดเฟนเลียได้เอามาช่วยไว้ก่อนอย่างใบใบก็เก่งครับใบใบก็หยุดเฟนเลียได้ว่าต่อครับเอฟเฟกของปลาไหลครับกดเทคจะ search นะเขาเปิดเป็นใบชุบคาชาครับกับดักนะก็นี่เป็นกำแพงมนุษย์ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยใช้เลยด้วยรีโซครับเอาไม่รีโซสิเปิดมาก่อนแล้วเราก็ search ต่อครับ search สำเร็จนะเป็นซีเตลสองครับเพื่อที่เดี๋ยวเราปักซีเตลใช่แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยน field เพราะเราจะได้ใช้ไอเนี่ยเวทใบอ่ะจากมือได้ด้วยปักซีเตลครับแล้วก็เปลี่ยน field เลยตัวที่บอกเราจะครบแล้วนะขาดแค่มือจำนวนเยอะๆแต่เดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆครับพอเราใช้พวกเวท runick เราก็ได้จั่วคืนแล้วพอเราจั่วปลาวาฬมาปุ๊บเราก็จะชนะประมาณนี้ไม่หนึ่งครับเขาลงเป็นรถเนี่ยครับรถก็ search field นะที่รีมูฟมัน search field แล้วก็เป็น field คาชา search เฟนเลียเราก็จะสู้ยากตัวนี้ด้วยความที่เรามีเวทใบครับเราใช้ปุ๊บใบรถนี้ทิ้งเลยนะเพราะว่าใบนี้เหมือนทานเซียนครับใบจนจบ turn รีมูฟ deck ด้วยได้แล้วบ้างรีมูฟ deck เราครับไม่ค่อยดีอย่างนะเพราะว่ามันเหมือนเราแบบรีดหาเฟนเลียให้เขาใช่ไหมเพราะมันเป็นรีมูฟหงายตัวนี้ได้เป็นพระเจ้าใหญ่ด้วยนะใส่พระเจ้าใหญ่ด้วยแล้วเป็นยูนิคอร์นตัวนี้ว่าต่อเลยครับเราใช้เวท runick ใช่ปะล่ะเอฟเฟกต์ field ครับยัดสองตัวสองหาคนมาช่วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวนี้เป็นไคจูนะไคจูก็ไม่น่าจะใช้เพราะเรา control แล้วแล้วก็เป็นซีเตลครับก็ซีเตลก็เผื่อพลาดพังนะเพราะซีเตลใบนี้อาจจะโดนรีมูฟได้เขาใช้เอฟเฟกต์ของไอ้รถนี่ครับน่าจะเพราะต้องการจะเคลียร์บอร์ดนะเผื่อใบนี้เป็นเฟเรียได้สเปรย์ได้แต่ว่าเขาใช้เป็นกับดักครับชุบหนึ่งตัวรีโซครับเทสองนะชุบเป็นยูนิคอร์นแล้วก็ลดโดนิเกตนะที่บอกยูนิคอร์นครับ search เวทตรงนี้ไม่ต้องแคร์ครับเพราะว่าเขาจะลงได้แค่มอนธาตุน้ำใช่ป่ะก็จะมีเป็นออกกับเทเลเมนต์ซึ่งไม่เก่งครับเพราะ deck เราตอนนี้แพ้แค่เฟนเลียซึ่งเป็นธาตุดินสบายๆใจเย็นๆแล้วค่อยๆดูไปเรื่อยๆเฮ้ยเรียกเพื่อนครับออกเป็นตัวออกออกนี่จะน่ารำคาญนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์มอนใช่ป่ะเขาจะเปิดหัว deck เราห้าใบแล้วก็เอาออกใบหนึ่งอะไรเงี้ย กระดาษใบที่สองนะ คิดว่ามันน่าจะชุบได้ turn ละครั้งหรือเปล่า ไม่ใช่มีสองใบชุบได้หมดนะ นี่ว่า per turn คิดว่าน่าจะน่าจะ turn ละครั้งแหละ ตัวนี้เขาเหมือนกับเราครับเขาเล่น Runick ใช่ป่ะพอเข้าไป turn ปุ๊บก็ผ่านเลย ตัวนี้เข้า turn แล้วบ้างครับ จั่วเลย จั่วเป็นไอบาเรียครับ ใบที่ทำให้เราหาปลาวานอะมาละพอเดี๋ยวพอเราตีปุ๊บจะเปิดไอบาเรีย ใช้แบบปรับเขาเป็นศูนย์ก็ไม่สนใจแล้วครับเพราะเราจะรีมูฟแล้วเสิร์ฟปลาวานนะ โดยเมื่อกี้เราใช้เวท Runick ครับแล้วก็ข้าม battle phase นะตาหน้าค่อยสู้ ไม่ต้องรีบ เหมือนเดิมครับเอฟเฟกของยูนิคอร์นนะ search ใบเรียกเพื่อน แต่ก็เรียกได้แค่น้ำครับ ไม่เดือดร้อนเราอยู่ละ ใช้เลย ตัวนี้ครับเขาจะ exceed สามตัวเป็นตัวอะไร hard ก็ไม่ได้นะ เพราะอะไร hard ตัวนั้นเหมือนจะธาตุไฟหรือธาตุมืดอะอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ธาตุน้ำลงไม่ได้หรอก สบายๆโมสามใบครับ โมเดก็สามใบนะ ได้เป็นแมงกะพรุนด้วยค่อนข้างดีนะ เพราะแมงกะพรุนมันคอย negate ไอ้พวกนี้ได้แล้วก็ negate เฟเรียด้วยเผื่อกรณีที่เขามีเฟเรีย battle ครับเอฟเฟกของ ทีเตลครับ ชุบไอ้นี่หนีมาก่อนนะ เพราะว่าเขามีคาชาเบอร์ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เวทเขารีมูฟเราสามใบ เราเอา แมงกะพรุนหนีขึ้นมาก่อน ตัวนี้สามใบครับ แต่ว่าไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเรามีแมงกะพรุนมีทะเล negate เวทได้หนึ่งที negate เลย รีโซครับ แต่ว่ามันจะเป็นปัญหาตรงที่เราใช้เอฟเฟกมอนใช่ไหมล่ะ เอฟเฟกของยูนิคอร์นกับออกอาจจะได้ใช้ ออกจะได้เรียงหัว deck เราห้าใบ แล้วก็ยูนิคอร์นจะได้รีมูฟ extra deck แต่ว่า ไม่น่าสำคัญเท่าไหร่ โอเคครับ เปิดหัว deck ห้าใบ ได้เรียงไหมหรือแค่ move ไป move แค่เฉยๆ เปิดหัว deck ห้าใบ รีมูฟหนึ่งใบ อ๋อ แล้วก็เรียงเหมือนเดิมนะ ก็แค่แบบรีมูฟออกหนึ่งใบที่เหลือเรียงเหมือนเดิม ไม่ได้เรียงใหม่ ห้าใบครับ เป็นไคจูนะ ใบยิง อุระละ การทำลาย แล้วก็เป็นค้อน ตัวนี้เขาเลือกเอาเป็นไคจูออกครับ ซึ่งดีมากๆนะ เพราะว่าเราไม่อยากจั่วไคจูใช่ป่ะ เราอยากจั่วเวท Runick ซึ่งเราจั่วเป็น Flashing Fire ครับ เก่งมากๆ พอใช้ปุ๊บ Flashing Fire จะได้ยัดสองใบ ฟิลนะ ยัดสองจั่วสอง หาประวานต่อ โดยฝั่งค่า battle ครับ ก็ยูนิคอร์นนะ รีมูฟ ตีใส่ปลาไหลครับ ไม่รู้อะไรนะทำไมชอบตีใส่ปลาไหลจังเลย เขาไม่ได้อ่านซีสเตลยังไงก็ไม่รู้ ก็ซีเตลครับ บึ้มทิ้งเลย แล้วก็ซีเตลครับ รีวออกนะ warp หนี เพราะเดี๋ยวเราต้องเก็บปลาไหลไอ้เก็บแมงกะพรุนไว้ใน gauge ใช่ป่ะล่ะ แต่ตัวนี้จะเสียนิดนึงครับ ตรงที่ซีเตลเป็นกับดักครับ สั่งใช้กับดัก ไอ้กับดักใบเนี้ยมันจะได้ดูมือเราหนึ่งใบแล้วก็รีมูฟทิ้ง ซึ่งเป็นไคจูครับ ไคจูไม่ได้ใช้ละ ช่างมัน เราเลย แล้วก็ main สองครับ เอฟเฟกของคาชาเบิร์ดนะ ก็ชุบคาชาครับ อย่างที่บอกครับ เป็นกำแพงมนุษย์นะ เราเหลือแค่รอปลาวาครับ แล้วเดี๋ยวตีข้ามไปจบๆเลย จั่วครับ Flashing Fire นะที่เขาแบบเรียงไว้ให้เรา ตัวนี้เป็นหนึ่งครับ แล้วก็ตีเลยนะ เพราะว่าไอ้นี่มันป้องกันแค่พันเดียว เราก็ตีตีเคลียร์ทิ้งไปครับ ตีเลย แล้วก็ปลาไหลตีต่อทำลายทิ้ง แล้วก็เป็น Flashing Fire ครับ เคลียร์บอร์ดนะ ทำลายเทเลเมนทิ้งเลย เพื่อที่จะจั่วสองหาปลาไหลเหมือนเดิม ไอ้ไม่ใช่หาปลาวาน แล้วก็เชยยาวๆครับ เอฟเฟกของเทเลเมนคาชานะ ตกหลุมโมเดลเข้าสองใบ แล้วก็กับดักครับ ชุบมอนขึ้นมา รีซบเลย แล้วก็ฟิลครับ ยัดสองจั่วสอง ก็ยังไม่เจอปลาวาฬนะ ที่อยากจะได้นะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะ ตัวนี้เอฟเฟกต์ฟิลครับ จะรีมูฟหลุมเราอีกแล้ว แต่ว่าเราก็ปล่อยไปนะ เพราะว่าในหลุมอ่ะ ไม่ใช่ใบที่สำคัญมากครับ โดนรีมูฟไปก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรา จบ turn เลยนะครับ เข้า turn ฝั่งข้าม เพราะตรงนี้เราไม่ต้องกลัวเฟเรียแล้ว เพราะเรามี Ice Barrier ค่ะ เฟเรียตีมาปุ๊บจะรีมูฟเราก็เปิด Ice Barrier ใบ เราก็จะไม่โดน move เราก็จะรอดไปเรื่อยๆ สบายๆ ตัวนี้เขาใช้เอฟเฟกต์ของคาชาเบิร์ดครับ จะชุบเพื่อน เรามีแมกกาพูนครับ negate เลย พอจะบอกเขาจะเยอะเกินไปนะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบรอประวานนะ ซึ่งไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ ใช้เอฟเฟกต์มอครับ เอฟเฟกต์ยูนิคอร์นนะ รีมูฟรัวๆครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วพวกนี้ เป็นคาชาเบิร์ดใบที่สองครับ ก็ไม่น่าส่งผลอะไร ตรงนี้ใช้เอฟเฟกต์ของยูนิคอร์นครับ search ตรงนี้ครับ search เวทเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าไอฟิลคาชามันติดชื่อคาชาหรือเปล่า ถ้าเกิดเนี่ย search field คาชาได้น่าจะเก่ง เพราะงั้นเรามีอุลาราครับ เราก็ปาเลย ไม่ search เพราะเดี๋ยวเฟเรียมาจะยุ่งนะ ถึงเราจะเตรียมของรับมือไว้แล้วครับ แต่ว่าไม่เจอจะดีกว่า เข้าไป turn นะครับ ตีครับ ตีใส่แมงกะพรุนนะ เรามี Ice Barrier ครับที่เตรียมไว้ เปิดเลย Ice Barrier แล้วก็ตรงนี้ครับ เอฟเฟกต์ของไอ้กับดักอ่ะ มันจะดูมือแล้วก็รีมูฟทิ้งใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเราชิงใช้สลัมเบอร์เลยครับ ใช้เลย ชิโมโมครับตัวหนึ่งอะไรก็ได้ รีโซครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บ เอฟเฟกต์ของเวทครับ ไอ้คาชาเบิร์ดอ่ะ ถ้าเราใช้เวทเขาจะรีมูฟหลุมเราสามใบใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเรามี chain ได้ครับ อ่ะเขาเลือกเป็นสามใบนี้ เป็นสลัมเบอร์ครับ แล้วก็ Ice Barrier แล้วก็เป็นอุระระ อุระระช่างมาครับ สองใบนี้ chain หนีได้ เฮ้ยด้วยความเป็นเธอเขาครับ เขาได้ chain ก่อนใช่ไหมของเราไป chain สอง เอฟเฟกต์ฟิลขึ้นครับ จะยัด ยัดสลัมเบอร์หนี ยัดเสร็จปุ๊บ เอฟเฟกต์ Ice Barrier ครับ ในหลุม รีมูฟออกครับ เพื่อที่หลบเหมือนกัน Ice Barrier ครับ search ทีนี้โม่ครับ โม่ประวานครับ ประวานมาละ ตาหน้าครับ เดี๋ยวพอเขาเข้าไป turn ใช่ เราก็ใช้ไอซีสเตลครับ สเปรย์ประวานไป แล้วก็ใช้ซีเตลวาร์ปออก เข้า turn เราครับ เราตีข้ามเลย สบายๆ เขามีกำแพงมนุษย์กี่ตัวก็ไม่มีประโยชน์ละ ยัดหนึ่งจุดหนึ่งครับ จั่วเป็น โซน่านะ ทีเนี้ยครับพอเราหาแบบประวานขึ้นไม่ได้ใช่ใบหาประวานก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยทีนี้ อ่ะตีมาครับเจ็บสองพัน อ่ะเขาผ่านเลยนะ จั่วครับ ทีมาเต็มหมดนะตัวนี้เขายอมแล้วครับ เขาก็น่าจะพอรู้แหละว่าประวานเรามาแล้วเขาจะมีกำแพงมนุษย์กี่ตัวก็ไม่ช่วยละและด้วยความที่ปลาไหลอ่ะเขาก็เล่นต่อไม่ได้ทำเป็นตัวใหญ่ลงคาเฟเรียอะไรก็ไม่ได้ด้วยทำให้เราน่าจะชนะแน่ๆเขาก็เลยยอมแพ้นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck คาชา runick เมื่อตะกี้นะครับก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องความเชื่อมโยงนะ เพราะว่ามันไม่ได้เล่นแบบไอตัวที่รีมูฟเยอะๆที่โดนแบนไปแล้วชื่ออะไรนะสักอย่างหนึ่งครับ มันก็เลยรีมูฟ deck ฝั่งข้ามได้ไม่เร็วเท่านั้นแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยดู list deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่อุระละอย่างละใบนะ พาไฟเดอร์ ไลฮาร์ดสามครับเฟเรียสองอะตัวเทียบเด็กเหลือหนึ่งอะเหลือหนึ่งน่าจะสบายกว่านี้เยอะ ยูนิคอร์น สามเลยแล้วก็เป็นออคครับสแกโค ทีละเมนต์ ฮาปี้กับลิ้นจั่ว วันเดียวพีครับเริ่มไม่แน่ใจนะว่า deck เขาจะประมาณไหนกันแน่ ใบเรียกเพื่อนคาชาครับฟิลหนึ่ง แล้วก็ฟิลอ๋อเนี่ยเนี่ยมันไม่ติดชื่อคาชาใช่ไหมแปลว่ายูนิคอร์น search ไม่ได้ งั้นก็ช่างมาครับโยอุระไปดีแล้ว ต่อมาก็เป็นคาชาเบอร์ครับ Runick Tip Flashing Fire แล้วก็ Destruction Fishing Curse แล้วก็คอน มี Golden Droplet ด้วยแล้วก็เป็น Dispel ครับเนี่ยที่บอกครับคู่นี้มันไม่ค่อยเก่งนะใบนี้มันให้ฝ่ายข้ามจั่วใช่ไหมล่ะแล้วก็ใบนี้มันไม่ใช่ free chain ต้องรอฝ่ายข้าม search ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้าง ใช้ยากนะบางทีเราต้องการจะใช้ใช่ไหมล่ะแล้วมันใช้ไม่ได้มันก็น่าหงุดหงิด ถัดมาก็เป็นมิลเลอร์น้ำครับ ค่อนข้างแปลกนะ ยูนิแมทครับ บิ๊กแบงพระเจ้าแล้วก็เป็นใบกระดักชุบ เอ็กต้าก็ด้วยความที่เป็น runick นะก็จะมีพวกตัว runick แล้วก็ตัวคาชาก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck runick คาชานะครับ ใครอยากจะลองจัดเล่นก็ก็ลองได้แล้วกันแต่ว่าไม่ออกความเห็นดีกว่าก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ